ผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องนะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าช่อง ชมหลังหวยออกนะฮะหนึ่งวัน เกือบจะสิบหกนาฬิกาแล้วแหละแต่ก็พอถ่ายทำได้นะวันนี้จะให้ชมสักคลิปสองคลิปอยู่หรอก เราพบกันคลิปแรก วัน งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะ เรามาเอาคลิปนี้ไปก่อนนะเก้า ชุดล็อกชุดล็อกเป้านะเก้าชุดนะเข้าบนล่าง สังเกตเห็นมันเข้าดีนะเลยจะให้เอาชุดนี้ไปก่อนนะ ทวนให้สองงวดนะงวดที่สามกับงวดนี้แต่จะทำงวดที่มันจะออกนี่ก่อนนะสองพฤษภาก่อน เพื่อไม่ให้ เอฟ ซี แฟนช่องจะได้ไม่ต้องเลื่อนผ่านให้ไกลนะชมแล้วก็ดูเปรียบเทียบกัน กับงวดที่ผ่านมาได้อ่ะตามชมไม่พูดมากครับผม อ่าดูบรรยากาศที่เป็นยังไง อ่า อ้อยก็เขียวนะเดี๋ยวก็เป็นดงแล้วนะหญ้าก็เขียวนะ อามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวย คำนวณหวยให้ชมนะ เบอร์โทรนะศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะครับผม อ่าเราก็มาดูนะ ว่าช่องปู่เยี่ยมเข้า เข้าไหมงวด ที่ผ่านมานะเข้าชุดล่างนะ แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์นะมาเข้าชุดล่างที่เจ็ดเก้านะ ชุดนี้มันชุดไหนชุดสรุปผลมาแรงสรุปรอบเจ็ดวันแรกซะด้วยนะเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดล่างอย่างเดียวนะนี่เห็นไหมเห็นไหมมันก็เข้าของมันนะนี่ เจ็ดหกเจ็ดเก้าล่างนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกลับให้พร้อมส่วนพวกนี้ไม่เข้านะ อันนี้งวดก่อนนะครับผม อ่าสำหรับงวดนี้นะ ใครโชคดีบ้างก็ถามข่าวกันต่อนะเก้าสี่สามเก้าห้า เก้าแปดเลขล่างเจ็ดเก้า เลขหน้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งห้าสี่แล้วก็สองร้อย เลขหลังนะอ่ะ เรามาดูเลยว่า จะเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับตัวเลข อ่าทำงวดไหนให้ชมก่อน แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่งแล้วมาออกห้าเก้าแปดมุมนี้นะ ห้าเก้าแปดเราจะออกไหนอันนี้อันนี้จะเป็นชุดทวนให้นะ ที่จริงผมก็ว่าจะทำชุดนี้ละให้อ่ะ อ่ะเอาชุดนี้ก็ชุดนี้สีแดงเลยนะใช้หลักหน่วยนี่นะจับ จับคู่กันไปเลยนะ ใช้หลักหน่วยทำนะมีเวอร์ชั่นเดียวนะ นี่เขียนมาเลย ใช้สีไหนดีใช้สีแดงนี่แหละ เขียนมาเลยเขียนมาเลยอ่ะมันเข้ากล้องดีหรือยัง แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม อ่าเรามาตั้งใหม่อีก เอาสลับกันนะ ตั้งอีกนี่ได้มาสามตัวแล้ว ต่อไป หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ต่อไป สี่ห้าหกนะ ต่อไปเจ็ดแปดเก้า มีอยู่เท่านี้นะเก้าชุดนะ ไม่มากนะเก้าชุด ขีดเส้นให้หน่อย เก้าชุดเก้าชุดเก้าชุดนะเรามาดูงวด จอกตัวไหนเราได้แปดหนึ่งเก้าสองศูนย์สามหนึ่งสี่สองห้าสามหกสี่เจ็ดห้าแปดหกเก้า อ่าเรามาดูงวดนี้ งวดหกสองหกนี่นะออกแปดหนึ่งไหมออกสี่แปดหนึ่งไหมนะ อ่า มันก็หลายสีนะอ้าวหกเจ็ดแปดเขียนลงมาเลยนะ ต่อไปเก้าศูนย์หนึ่ง นี่คู่หนึ่งนะได้สามคู่แล้ว อ้าวไม่ทันไรมาซะแล้วแปดหนึ่งออกสี่แปดหนึ่งออกจริงๆนะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะอ่ามาตั้งเก้าศูนย์หนึ่งตรงนี้ ใส่สองสามสี่ลงไป ได้หกตัวแล้วนะเก้าสองศูนย์สามหนึ่งสี่ อ่าเขียนสองสามสี่ตรงนี้นะ ใส่ห้าหกเจ็ดลงไปเลย ผลออกแปดหนึ่งนะ เขียนใส่ตรงนี้แหละ ผลออกสี่แปดหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะเนี่ยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันเข้านะ เออเข้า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  เอาเราเอามาจับเราก็ต้องเอาเลขคุมมาจับนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะเลขคุมเอาเลขคุมมาจับนะ เลขคุมเลขคุม เขียนไว้ตรงนี้นะ เลขคุมแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะ เราดูซิว่ามันจะคุมอยู่ไหมอ่ามาดูงวดนี้งวดนี้ งวดนี้งวดนี้จะมา แปดหนึ่งแล้วจะมา เก้าแปดเจ็ดเก้าไหมนะ นี่ทวนให้ดูอยู่นะ ช่วงทวนอยู่ เอามานี่เลยเอามาหนึ่งขึ้นต้นเลยนะหนึ่ง สองสาม ต่อไป สี่ห้าหก ได้สามคู่แล้วนะหนึ่งสี่สองห้าสามหก ต่อไปตั้งสี่ห้าหก ใส่ลงไปเลยเจ็ด แปดเก้า ได้สี่เจ็ดห้าแปดหกเก้า อ่าต่อไป ตั้งเจ็ดแปดเก้านะตรงนี้นะ ใส่ลงไว้เลย เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ตั้งถูกไหมล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่ห้าหกกับเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ชุดนี้ไม่ติดบนติดล่างนะ ไม่ติดนะ ไปติดตั้งแต่ คู่โต๊ดนะ ห้าแปด คู่ทางคู่ทางนะเรียกคู่ทาง ผลออก ห้าเก้าแปดห้า มาคู่ทางนะ ห้าแปด ชุดนี้ติดคู่ทางที่แปดหนึ่งกับหนึ่งสี่นะ เห็นไหม หนึ่งสี่ ชุดนี้ติดห้าแปดตัวเดียว อ่าชุดนี้รอผลนะ จะมาตัวไหนแปดหนึ่งเก้าสองศูนย์สามหนึ่งสี่สองห้าสามหกสี่เจ็ดห้าแปดหกเก้านะ รอผลนะครับผม สำหรับเลขคุมนะ ศูนย์หนึ่งสองสาม เอาเลขคุมไปตัดดอกเหลือแค่หกชุดนะฮะแปดหนึ่ง เก้าสองสองสามหนึ่งสี่สองห้า สามหก จะมาหรือไม่มานะ ก็รอชมผลงานกันอาหามลาพาจากเท่านี้นะครับผม มีหก ชุดนะ เดี๋ยวคอยชมคลิปอื่นๆเพิ่มเติมครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว